กาสวัสดีอีกครั้งนึงเนาะครับผมทานผู้ชมเนาะวันนี้พอเที่ยงมาถือวันอาทิตย์ครับผมก็เลยจะพาพี่พาน้องมาสอบถามตุเลขกับน้องเนยมาสอบถามความฝันน้องว่าฝันอยู่ไดถึงครั้งหนึ่งหรือว่าสองวันให้บ่าวเตียงให้ที่น้องเนยเพิ่นบอกถือเขาเนาะถือเต็มๆเลยครับสมุช้ชมวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีครับที่มาวันอาทิตย์น้องเนยเพิ่นยุดบได้ไปโ่งเรียนพอเที่ยงก็เลยจะมาถามความฝันเอาตัวเลขไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องพอดีมาเจอกับน้องเพิ่นกำลังเล่นอยู ต้องให้ตรงหน้าครับผมมาขึ้นกกไม่เหร่นเนาะอ๋อครับผมวัดดีจ้าลูกวัดดีจ้าน้องเนยเน้องเน,ย,เนยคนช,วช่วย,ยวันนี้เป็นวันอะไรไม่รู้ไม่รู้โอ้ลุงเรียนปอไหลูกปอหนึ่งนองโอ้โอองเนยอยู่ปอหนึ่งครับผมเ<ม>พิ่งข่าลุงเรียนกระทิงว่าบออาจจะหูบางหูบางเนาะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะลูกเป็นวันยวหยุดถึงว่าไม่ได้ไปโรงเรียนจำไว้นะลูกนะวันหยุดเราจะมีวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ที่เป็นวันหยุดที่ประจําทุกอาทิตย์ แต่ว่าอาจจะมีวันนัตาเคลึกอีกงต่างหากที่ยุทธก็มีน้องเนยฝันว่ายังไงก็ลูกพอตายฮะน้องเนยฝันบอกพอตายพ่อหนูนั่นบอกครับพ่อหนูนั่นตายพ่อพ่ออีหยังก็พ่อซื้อหยังก็ลูกพ่อตัพ่อตพ่อตอ๋อพ่อตัตัคุณพ่อของน้องเนยอืมแม่แม่นิด แม่นอ,มอัน,นอยังเกาะเจ้าของเลี้ยวสื่อเสียงดงดังตอนนี้เจ้าของช่องเลี้ยวสาวน้านน่ลสาวน้านนวลสาวน้านนวลแม่เพิ่นช่องเลี้ยวเป็นอย่างอันพ่อพ่อพ่อตายพอเพิ่นกลับมาหาหนองเนยบอกครับเพิ่นมาว่าจังไดงนาลูกมักหลีกวะเพิน่นว่ามักเลีกบอ โว้มาถามน้องเนยมากเล็บอกว่าจันมาถามน้องเนยเลยบอกอ๋อเพื่นมาถามน้องเนยเลยบลูกบอกน้องเนยเลยตอบเพิ่นว่าจังไหนบ่เนี่มากมากมากแล้วเพิ่นบอกว่าลูกวันนี้อ๋อเพิ่นบอกตัวไหนลูกสามศูนย์สามศูนย์วุ้ยยตรงกับเลรกนายยกดิหนินายยกจีกลับมาบ่นายยกยังได้ไปไม่ไม่อยู่นอกก็จีสามสีบนนอกไม่ตัวเดียวบ่ลูก ได้สามศูนย์ตัวเดียวนั่นแต่ว่าตอนพ่อกลับมาหาหนองเนื่ยนี่เพิ่นเป็นแต่ยานบลูกพ่อน่ากลัวบ oh, นนลูกโอ้เพิ่นก็เป็นธรรมดานี่เป็นคนธรรมดามหาหนองเนื่ยนบลูกแต่ธรรมดาเนาะครับทำให้ชนะุมเนาะอันเพิ่นก็อยู่ตามชนบทอาจจะการเรียนรูก้การสื่อสารอาจจะบอบอชัชเจนปันใดบางครัง้งน้องก็จะพยกักหัวเอา บางครั้งเพิ่นกงอาจจะบ่เว้านี่ล่ะถึงว่าพ่อเที่ยง FC บางท่านว่าพ่อเที่ยงเป็นหยังพ่อเที่ยงคือเว้านําหน้าน้องเป็นหยังคือเว้าหลายแท้เพิ่นว่ามันเพราะว่าบางครั้งเฮามาถามนําเจ้าของคลิปก็จริงอยู่ครับเป็นเล็กน้อยเพิ่นก็อาจจะเว้าบ่ได้เนาะบางครั้งอาจจะบ่ฮู้จักคําหมายนี่คําหมายนี่แม่นบ่ล่ะบ่าวเตี้ยเนาะเฮาก็ได้เว้าให้พี่ให้น้องได้เข้าใจความหมายเนาะกต่บังว่าทุกท่าน FC จะเห็นใจกลุ่มแอดมินนําคือกัน30ตัวเดียวเลยแม่นบ่ลูก เอางวดก่อนนี่ให้ให้ใหตาเที่ยงถามเนี่ยงวดก่อนหนูได้บอกแม่บอสิถือแม่ถือเลขหารอยนั่นเอาแม่ถูกมม่จะใส่แม่ฟันเองโอ้แม่ฟันเขาเองแม่เพิน่นได้ยินข่าวว่าถือเลขครับผมมีช่วงมีลาบงวดที่ผ่านมาหนังกระพาก,กบับเ,เที่ยวไปเที่ยวอันกัน้กันลาบบุรีครับอำเภอสังขะอำเภอสังขารจิดกับเพืพ่อนบ้านพม่าเข้าเนาะพม่า ทำบุญเงินครับโอ้นวดตะน้องเนื่ยไปคนคนบอกแต่ว่าตามจริงน้องเนื่ยบอกแม่ถือลายขังอยู่ได้มีขังหนึ่งที่เพิ่นฝันว่าขี่รถ<ม><อ>ขึ้นไปวัดแม่ครับาผู้ประเจ้ารถตกขางทางแม่เพิ่นก็ได้หงวันนั้นหกหนึ่งม่งครับขับงวดก็หกหนึ่งไงเนอะมันออกหนึ่งหกหนึ่งหกอืมเลขยรับทะเบียนรถมันจะเป็นสองสองสองหกหนึ่งสองเก้าหกหนึ่งครับมันออกหนึ่งหกฝันเกียรกับรดโต๊ดเดียวบอกไหมพ่อมาบอกนี่ลูกค่ะค่ะเป็นบอดลูก <c oughs> เออเขาเป็นนักเรียน,เ,ยนเนาะอันพ่อมาบอกเราเป็นนักเรียนเราต้องว่าจ่าข้าัยสิกระไดลูกเนะาะอะตัวเดียกแขวนเลยตัวใหก็ลูกเอาบอาไหมสามศูนย์อ๋อยัำเนาะครับสมุชมเนาะว่าน้องสิบอกข้ามเก่าวสามศูนย์ดีดีครับแมุชมลองไปพิารณาเองเนาะพอเที่ยงเห็นว่าเคยได้คลิปกับน้องเนื่อยล่ะการได้ตัวเลขกรเขาเอาไปฝากพี่ฝากน้อง พอมาเจอน้องมือนีเป็นวั่นยุดเิ่นมาเล็นอยู่หน้าเจอกันพอดีก็เลยมาสอบถามมาความฝันไปบอกบอกพี่บอกน้องเอาตัวเลขไปแบ่งปันให้พี่น้องเป็นแนวทางเนะะาะกให้ทุกท่านใส่ดลพินิจพิจารณาเองน้องเพิ่นกะยังเป็นเล็กหน่อยปอหนึ่งเนาะอาจาาออาจะคำว่าบ่หลแต่ะบ่ค่อยบ่อไหลดอกคำนองเนนื่อยบ่อหน่อยๆเนาะอ่ะสามศูนย์ศูนย์สามตัวเดียวแขวนๆลักคาร์เตอร์มุชมไปตรงกับเลขหนายยกคนที่สามสิบพึ่งได้ไปหมาดๆไปมัปมปมกกะจัด ดในเบิองผมค้อมศาสนานเนาะเอาสุดท้ายนี่พอเที่ยงกะมีของดีมาฝากพี่ฝากน้องครับเป็นสีพึ่งน้องช้างพุทธคุณในดาเมตตามาเสน่ห์เมตตามานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์โชคลาภหลายคนหลายท่านครับผมบูซาไปเลยบอกว่าโอ้ยพอเที่ยงเอวยอยถือเลขสามตัวบางคนก็ว่าโอ้ยพอเที่ยงเอวยคนขายของข้างๆข่อยว่าเอาเจ้าไปเลยของดีมาใส่ขายของดีกันแต่เก่าๆเก่าคือเจ้านั่งเสาแต่ห่านว่าสันกระล่องไปฟังล่าเรียจากปูเนาะท่านใดอยากได้ไปซอยขาดซอยขายนะครับผมเนาะ ขอบคุณจ้ากราบนวัสการข้าพปูวันนี้พอเที่ยงเดือนทางมาขอของดีข้าพัวซึ่งนิยนว่าปูมีนองสร้างพอเที่ยงไรอยากได้เอาไปแบงปันให้เอฟซีได้บูชาเพื่อเป็นสีมงคลแก่ขอบขั้วหรือว่าธามาค้าขายขอให้พ่นได้เจริญรุ่งเรืองกะพอปูยังมีพอให้พอเที่ยงไ้แบงปันเอฟซีเนี่ยบอกครับ อสาธุสาธุสาธุาธาธจเจเบีอนรครับเออเนื่องจากวัตถุมงคลชินี่ซีว่านองสังเลยมีความคิดคุณกุ้ยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญวออ่าลูกขออนุญาตเทศนองสังได้บอ่อเพื่อให้ลูกศิษย์อย่าโยม สีนั่ไปสักกาบูชาหรือนั่ไปจิตหานทิตบ่านที่เืิอนิตบ่านนี้เือนก็ไม่ลดก็ดีทีเป็นสีมงคลถ้ามากขาขายกับบริจกดำมแจะสิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือหนองสร้างสมัยก่อนเท่าบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณคนบ่เข้าใจสีเปนเสื้อจะว่าหนองแมวครัหนองแมวก็ดีเขาอีของเขาที่สูงของเขาเองอันนี้นนองสร้างแห่งเป็นสัตว์สีสูงครูปาษาลก็เลยบางความคิดคุยกัหลงปู่ว่าลูกหลานนี่จะ ขอมาทําเป็นสีบมงคให้ชื่อที่ไปที่เหมือนท,ที่เหมือไปอ่ามันรักษาล,ล้างย่างก็เลยคิดว่าท่านน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสีบอ๊อบันไดคุยกับรุงอุเยเวียบว่าไปได้นังส้างมาไปได้งาสส้างมาลูกจะว่ารถผอสมต่อ,อให้เพิ่มพุดคุค้นขึ้นหยีบเป็นสัน้นเ,เป็นสัน้น,นเป็นนั้นก็เลยให้เขาดดาดย่อมไปลองใส่เบองอันนี้เกิดคุ้นหรีอ,อ่มีพูดจะคุน้นไโโม่ด้อยโตมียติฤทธิ์มีอำนาจ สามารถมองการอดเย่จะสามารถไปหาผู้ใดเกิดขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เรื่อยแต่ไม่เห็ดวัตถุชนิดขึ้นมา,นมา,นมาบม้านนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วผนว่าทางเมืองล่าวนว่าให้เอาฝากบกตูมต้นตูมกินน้ำบกทูมกินเนื้อเท่านี้ฝากทูมคือตูมฟูมก็เรื่อยเอาฝากตูมมา เอามาผมผสมจะว่าออกที่เขียวนานี่คือฝากตูมอฝากตูมบ้านพ่อตาปุ่นโม่เอาปุ่นมาเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบานพวกขึ้นตอต้นย่อเอาขื่นคือย่อนังฝากย่อเอามาใส่ลงในนวดโม่พ่อแล้วเอาฝากคุ้นพุ่นบานต้นคุ้นต้องเอากับฝ่าผ่าก็เวลายุ่งเลี้ยนี้มานี่คือใบคุ้นนี่นี่มันใบคุ้นเพราะภาษีฐานอยู่ครับเป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอี่หยังครับผมภาษีบริ อ, <S <S องมหาราบองเมตตามหาราบ<ม>นี่<ม>เป็น<ม>นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของนองสร้างมดเป็นม้วนสารไม่ียดดำมีตำนานมากกันทีกันสารกับพระลกอย่ใน้นองสร้างคือไม่เงียดดำเสียมาเห็ดเจ้ามาร่วมเป็นสุดยอดของนองสร้างคือพูกเสกของบุดเบิ้ลตำนาาอยู่ในเจตำานานเบิ้ลกูเสกเชื่อสจลอยแปดจบปุ๊กมาเลยเชื่อในคูปบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้ อคืออจังสีผู้พุกเสพผู้ริ่แรกนี่คือปูสีอนุตโรอายุณมนีร้อยสองปีอยู่บ้านคามค้าสว่างวิโรงนี่ผู้พุกเสพให้ริ่แรกอ่าอ่าถ่ายไปสองผู้รอดอ่าบัดกุดศนอ่าผู้รอดทรามาชิโน่งานเป็นผู้พุกเสพผู้ที่สองครับอ่าสามผู้เปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนวามยากจนใอ้พนมังมี ยูกินสบายกันบรรจาทีดูครับ,รบนี่นี่นนปูเปียนสายนี่จะเป็นสายของปูโรอดบิโรดยัตตานบุนคือปูรอดชงมสีเมืองน,นี่มันบวกบวกสายได้บ้านเพิ่นมาจากสายสายบ้านเยอะอย่าโยมเลยปูรอดมาจากสายปูรอดเป็นศิษย์สมเด็จปูรุ่นสมเด็จรุ่นสมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพนใหญ่สี่หองคือ,อ,คอราชคูปนสมเด็จนั่นแหละคือยังกวามเป็นมาก